แล้ว สวัสดีค่ะ พ้อกับยายมงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดขนม น้ำขนมจีนคือเก่าล่ะค่ะ น้ำข้าวปุ้นค่ะ หม้อใหญ่เลยค่ะ มื้อนี้เฮ็ดขนมน้ำข้าวปุ้นสูตรเด็ดๆ ค่ะ ฝีมือแม่ล่าค่ะ
สูตรแม่ล่าบ่คือหมู่เด้อจ้าเด้อ สูตรแม่ล่านี่ผัดพริกแกง ผัด
เอาน้ำมันลงไปค่ะ น้ำมัน พริกแกงลงผัด แม่ล่าเตรียมเคียงไว้เบิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขิง
ผัดพริกแกงใส่กันกับน้ำพริกเผาเด้อจ้า
นี่จ้า ผัดพริกแกงใส่กับน้ำพริกเผา
สงสัยพริกแกงจะหลายจักหน่อย ผัดให้เข้ากันให้หอมซะก่อนจ้านี่ ผัดพริกแกงกับพริกเผาให้เข้ากัน ให้หอมซะก่อน
หอมแล้ว หอมแล้วค่ะพี่น้อง พริกเผากับพริกแกงผัด ความหอมมันเริ่มออกแล้ว เฮ็ดไงบัดนี้
จากนั้นตามด้วยกะทิซาวเกาะจากครึ่งกล่อง
กะทิลงไปเลยค่ะ หน้าสวยๆ ค่ะ หน้าตา อันนี้สูตรเด็ดของแม่ล่าค่ะ สูตรแม่ล่า ไม่ได้เลียนแบบใครค่ะ
รอแป๊บหนึ่งจ้ะ
นี่ค่ะ เครื่องทุกอย่างเตรียมไว้เบิดแล้วค่ะ อันนี้ กระชาย ขิง หอมแดง กระเทียม พริกปั่นจ้ะ พริกหยังเกาะ
พริกแห้ง
พริกแห้งต้มปั่นค่ะ ปั่นสดๆ รวมใส่กันเลยค่ะ ขิงสด กระชายสด รวมใส่กัน เติมใบมะกรูดลงไปค่ะ
เพิ่มความหอม
ใบมะกรูดลงไปให้หอมค่ะ
ในนี่ก็ปั้นแล้วนี่
เอาแม่ล่ะบรรยาย
ในนี่มีกระเทียม หอมหัวใหญ่ ขิง
หอมแดง
ขิงแล้วก็กระชายจ้านี่ อัตราส่วนตามชอบใจแล้วแต่ผู้มัก
หลายอย่างหลายหลงหลงสูตร <laughs> ไล่บ่ถูก
รอสักครู่
มื้อนี้เป็นบุญบ้านค่ะพี่น้อง มีหมอลำพร้อมค่ะ มื้อแลงมากินข้าวปุ้น ฟังลำเด้อค่ะ บุญเดือนสี่บอกเขาเอิ้นเจ้าเอิ้น อันนี้ตีนไก่หม้อใหญ่เลยค่ะ ต้มเปียใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ค่ะ หม้อบักใหญ่ 2 กิโลค่ะ ตัดตีนต้มใส่ใบมะกรูดตะไคร้หอมๆค่ะ อันนี้เป็นปลาหมอค่ะปลานิล ปลานิลแกะแต่เนื้อค่ะ ต้มแกะแต่เนื้อค่ะ เตรียมเครื่องให้เบิดแล้ว ผัดหอมแล้วบ่แม่ล่ะ เติมน้ำไปนิดหน่อยบ่
เติมน้ำลงนิดหน่อย รอสักครู่ รอหน้ากะทิแตกมันก่อน
ผัดให้หน้ากะทิแตกมันค่ะ ยังเบิ่งเครื่องปรุงทันได้เบิดอยู่ อันนี้แม่นหยังแม่ล่ะนี่ อิหยังปั่นนี่ ฮะ
พริกกระเทียม ถ้าเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดรสชาติจับๆ ต้องใส่พริก พริกแห้ง
พริกแห้งกับกระเทียมปั่น สูตรของแม่ล่าค่ะนี่ ครัวนอกบ้านค่ะ เฮ็ดอยู่นอกบ้านเลย บรรยากาศดีๆ ตอนนี้ก็อากาศ เวลาใกล้สิเที่ยงแล้ว อันนี้หม้อหยังนี่แม่ล่ะ
สิอ่อมน่องงัวจ้ะ
อันนี้หม้อต้มน่องงัว
ต้มน่องงัวสิอ่อม
ต้มน่องงัวค่ะอันนี้ บุญบ้านกินลาบงัวแล้วแล้วค่ะเมื่อคืน บัดนี้สิอ่อมน่องงัว เว้าผิดเว้าถูก นี่ค่ะ สูตรเด็ด ใกล้แล้วค่ะ โอ้ ธรรมศาสตร์นี่นอกควนทวนควรเลย <laughs> เบ้ย สุดยอด ไฟบ่กล้าพี่น้อง ใส่ฟืน น้ำขนมหม้อใหญ่ นี่นะ ใกล้แล้วค่ะ น้ำกำลังแดงได้ที่แล้ว รอจักหน่อยค่ะ ออกเหลืองๆ แดงๆ เนาะ ใกล้แล้วไป
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แป๊บแป๊บแป๊บจ้ะ แป๊บ
รวบรัดนะ พยายามรวบรัด
เอาคือสิได้ที่แล้วล่ะพี่น้อง บาดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่พวกขิง
นี่ค่ะ
กระเทียม กระชายที่เฮาปั่นไว้ลงไปเลย
เอา ค่ะ กระชายปั่นเป็นสดๆ ค่ะ บ่ได้ต้ม นี่ค่ะ คือสูตรแม่ลาเด้อค่ะ นี่เลยพี่น้อง หม้อใหญ่ๆ
ให้มันรสชาติเข้มข้น
จ้า อันนี้
จับๆ เผ็ดๆ
กระเทียม
เติมลงไปอีกกระเทียมกับพริก
พริกปั่นค่ะ จับๆ
เอาแบบรสชาติเผ็ดแน่ ออกเข้มข้น ต่อไปเฮาก็สิปั่นปลาจ้ะพี่น้อง บาดนี้
ปลาปั่นแป๊บหนึ่งค่ะ ปั่นนั่นปั่นคราวเดียว เพราะว่าเนื้อปลาสิแตกแฮงค่ะ ปั่นโดนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่แค่เครื่องเด้อค่ะนี่ หน้าสีแดงสดใสเลยค่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ บ้านนอกเฮาล่ะค่ะ นอกบ้าน ครัวนอกบ้านค่ะ อยู่กับธรรมชาติเลยค่ะ เสียงปั่นปลาค่ะ ปั่นมันสิแหลกคัก
จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาปั้นลงไปจ้า
นี่ค่ะ เนี่ยปลาปั่นลงไป สูตรของแม่ล่าของทุกอย่างมีแต่ปั่นค่ะ เพราะว่า มันง่ายดีค่ะ บ่ต่ำ
จากนั้นก็เติมน้ำซุปลงจักหน่อย
ค่ะ เบ้ย หม้อข้าวปุ้นหม้อใหญ่ๆ ขนมจีนน้ำยาปลานิลตีนไก่ นี่ค่ะ
รอสักหน่อยจ้ะบัดนี้ให้มันฮ้อน เวลานั้นก็เฮาคือเฮากะปรุงจ้าบัดนี้ปรุงเครื่อง ชูรสไปไหนหนอ
เบิ่งในกล่องมันบ่แดงปานใดเนาะ แต่ว่า อยู่ในหม้อมันแดงงาม
เติมกะทิลงไปอีกจ้ะ เบิดเลยมันฮ้อนเทียเดียว แล้วเราก็ปรุง
น้ำขนมหม้อใหญ่ค่ะกะทิกล่องหนึ่งลงไปเบิดเลยค่ะ มันๆ นี่ค่ะพี่น้อง เด็ดเด็ด เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะ
ตามด้วยรสดี
รสดีลงไป
รสชาตินี่ตามใจชอบเด้อจ้าเด้อ น้ำตาล
น้ำตาล
ตามด้วยชูรส
นี่มีดตัด
ตามด้วยชูรสจ้าใส่หลายแซ่บหลายจ้าตัวนี้
เอาพริกอันนั้นบ่ทันเตรียมบ่ พริกอันนั้นบ่ใส่บ่
ที่ยัง
พริกอ่อน
ว่าท่านได้เตรียมจะใช้ที่หลังก็ได้
ย่างไปคุยไกลๆ
ฮะ
แม่เคียแม่ครัวอัน
โอ้ยบ่หลายโลเดียว
แม่ครัวติดโทรศัพท์ค่ะ คุยโทรศัพท์
บ่มีเงินก็แค่นั้นละ
รอให้หม้อฟดค่ะ
บ่รู้คือกัน บ่รู้เราเด้
ไฟกาบ่
เออแป๊บนึงเด้อ ไฟบ่ฮ้อน
เตาอั้นบ่
บ่รู้คือกัน
บ่แม่นเตาแก๊สบ่ได้ใจปานใดค่ะพี่น้อง
ตัวนี้ถ้าเฮาปรุงรสได้ชอบใจแล้วก็คือได้เลยละจ้านี่คือจบเลย แล้วเฮาก็ใส่พวกพริกอ่อนขั่วมาใส่อีก อันนี้ก็สิเป็นขั้นตอน
ขั้นตอนตีนไก่บ่
เอาตีนไก่ลงเลย
ตีนไก่ค่ะตีนไก่ต้มเปื่อยล่ะค่ะ ลงไปเลยค่ะ กวดลงเลย จักสิเร็ว
จะได้ไง
ค่ะ
ตีนไก่นี่เฮาต้มเปื่อยแล้วพี่น้อง
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องตีนไก่ บาดสิเศร้าเอาใบมะกรูดลงอีก
ใบมะกรูดเฮาปั่นใส่นี่ก็หลายแล้วเด้ เพราะว่าเล่นระบบปั่นเอามันค่อยหอมดี
จ้ะใบมะกรูดกับปั่นบ่
ปั่นมาแล้ว ปั่นใส่ในนี้แล้ว เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้หอม